ที่เราทุกท่านครับขออนุญาตขัดจังหวะสักแป๊บเดียวนะฮะพอดีให้มาเปิดฟลอร์ให้หน่อยก็เลย เชิญพูดสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้วันที่ 13 เมษายนนะฮะเป็นวันสงกรานต์แล้วก็เป็นวันปีใหม่ไทยของเราด้วยทุกท่านคงทราบดีนะครับเมื่อเช้าพ่อแม่พี่น้องก็คงได้ไปทำบุญตักบาตร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวแล้วนะครับในช่วง เย็นหรือว่าช่วงค่ำๆเมื่อสักครู่ก็ได้ดูการแสดงแสงสีเสียงฉลององค์ปราสาททองไปแล้วนะครับช่วงนี้ตรงนี้เวทีแห่งนี้นะครับคงจะเป็นเวทีแห่งการสนุกสนานการรื่นเริงนะครับเป็นงานรำวงชาวบ้านนะครับวันนี้ทางอบต.ปราสาททองนะครับโดยท่านนายกนะครับท่านก็ได้ นำความสนุกสนานให้กับพี่น้องชาวตำบลปราสาททองของเรานะครับวงดนตรีมาจากวงขุนแผนใช่ไหมครับ วงนี้เจ้าชู้ทุกคนนะครับ
แม่
ฟังชื่อวงก็รู้นะฮะ ส่วน
<laughs>
นางรำของเราทั้ง 20 ท่านตรงนี้นะครับก็ หน้าตาดีทุกคนนะฮะเคี้ยวหมากได้ทุกคนนะฮะ วันนี้รับประกันความมันนะเต้นตัวน้ำหมากกระจายแน่นอน
โอ้โห
นะครับก็คงไม่พูดอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวจะเป็นการทำลายบรรยากาศไปเปล่าๆนะก็ ขอฝากนิดเดียวครับว่างานรำวง สนุกสนานแบบนี้นะครับก็อาจจะมีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างก็ฝากพี่น้องชาวตำบลปราสาททองนะครับได้ดูแลซึ่งกันและกันหน่อยนะครับพี่ดูแลน้องน้องดูแลเพื่อนไปนะครับอย่าให้มีอะไรที่มันไม่มาขัดจังหวะทำลายความสนุกสนานของเรานะครับก็ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับงานรำวงชาวบ้านของตำบลปราสาททองครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังให้ครับพออาวุโสด้วยครับขอบพระคุณมากครับท่าน
ขอบคุณครับผม
<laughs> เชิญท่าน ไปรำกับนางรำของเราด้วยท่านผู้ใหญ่
ครับผม
ช่วยด้วยครับ